หาดน้ำใสใครๆก็เที่ยวได้ วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกที่หนึ่ง นั่นก็คือหาดน้ำใส ดั้งเดิมก็คือพื้นที่ที่เป็นเขตของค่ายทหารมาก่อน โดยที่หาดน้ำใสจะตั้งในพื้นที่ของหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ลักษณะชายหาดเป็นอ่าวโค้งยาวมาก ด้านซ้ายมือเกือบๆสุดหาดเป็นแนวหิน ด้านขวาเป็นหาดทรายยาวๆ น้ำทะเลใส ทรายสะอาด สิ่งแปลกปลอมหรือพวกขยะเนี่ยน้อยมากเลย คนก็น้อย ชายหาดสโลปน้อย ทำให้มีความปลอดภัยสำหรับเด็กๆในการเล่นน้ำมาก โดยหาดน้ำใสนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้เมื่อต้นปี 2557 ที่ผ่านมา เนื่องจากหาดน้ำใสเป็นเขตของค่ายทหาร จึงเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าได้ในเวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และไม่อนุญาตให้พักค้างคืนในบริเวณหาดด้วย จะมีการเก็บค่าบำรุงรักษาคนละ 10 บาท และในปัจจุบันไม่ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาอีกด้วย ระยะทางห่างจากกรุงเทพอยู่ที่ประมาณ 250 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองชลบุรีเพียง 100 กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางก็ง่ายๆ เข้ามาทางสัตหีบ จังหวัดชลบุรี แล้วมาทางหลวง 331 เลี้ยวซ้าย เข้าช่องแสมสาร มาทางพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาประมาณ 8 กิโลเมตร เจอป้อมทหารของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ ป้อมทหารอยู่ติดกับทางเข้าพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา เข้าป้อมทหารแล้วเลี้ยวซ้ายเลย ขับตามทางกำแพงไปแล้วไปตามทางเรื่อยๆ ประมาณ 500 เมตร ก็จะเจอหาดน้ำใสแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงก็มีฟาร์มปลาการ์ตูน เพอร์คูล่า ห่างกัน 100 เมตร ท่าเรือข้ามเกาะขาม เกาะแสมสาร 500 เมตร ดำน้ำชมปะการัง พายเรือแคนู เรือท้องกระจกจุดชมวิว เส้นทางศึกษาธรรมชาติ รอบแรก 9 โมง เดินทาง 10-20 นาที พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะทะเลไทย ห่าง 500 เมตร วิหารหลวงพ่อดำ จุดชมวิว 1.5 กิโลเมตร ตลาดอาหารทะเลสด โค้งสารแดง 4 กิโลเมตร ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล 8 กิโลเมตร เรือรบหลวงจักรีนฤเบศร ทางลัด 3 กิโลเมตร หาดนางรำ ทางลัด 3 กิโลเมตร หาดนางรอง ทางลัด 3 กิโลเมตร หาดดงตาล ทางลัด 5 กิโลเมตร ในวันหยุดสุดสัปดาห์ หากใครยังไม่มีโปรแกรมไปไหน ลองไปที่หาดน้ำใสดูสิคะ แล้วคุณจะพบว่าที่นี่เหมาะสำหรับคู่รัก เหมาะสำหรับครอบครัว และวันดีๆของพวกคุณค่ะ